ก็มันคิดถึง ฉันคิดถึงเธอ อยากกลับคืนวันที่เป็นเรื่องเก่า อยากกลับคืนวันที่เป็นของเรา
รู้ไหมว่ามีคนที่เฝ้าคอย กี่ครั้งก็ทำได้
ถึงวันเก่าๆก็เลยท้อ เคยมีเธอที่คอยเฝ้ารอ แต่แล้วเธอก็จากไป วันเวลาที่ฝน วันเวลาที่ฝน มันหนาวใน ใจ มันนึกถึงวันเก่าๆก็เลยท้อ เคยมีเธอที่ฉันเฝ้ารอ สุดท้ายเธอก็จากไป อยากกลับคืนวันที่เป็นเรื่องเก่า อยากกลับคืนวันที่เป็นของเรา ก็ฉันคิดถึงเธอคิดเธอ ไม่รู้ว่าจะทำเช่นไร ก็ฉันคิดถึงเธอคิดเธอ แล้วเธอจะรู้บ้างไหม ก็ฉันคิดถึงเธอคิดเธอ ไม่รู้ว่าจะทำเช่นไร ก็ฉันคิดถึงเธอคิดเธอ แล้วเธอจะรู้บ้างไหม ฉันกลายเป็นความผิดพลาด ในใจฉันมีแต่เธอ อยากกลับคืนวันให้เป็นดังเก่า อยากกลับคืนวันให้เป็นของเรา ก็ฉันก็ฉันคิดถึงเธอคิดเธอ ไม่รู้ว่าเธอฉันไป ก็ฉันคิดถึงเธอคิดเธอ แล้วเธอจะรู้บ้างไหม ก็ฉันคิดถึงเธอคิดเธอ ไม่รู้ว่าเธอฉันไป ก็ฉันคิดถึงเธอคิดเธอ แล้วเธอจะรู้บ้างไหม
มากครับผมพี่แก้มแล้วก็โดมนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับผมแล้วก็น้องตั้มในวันนี้นะครับผม
ยินดีมากครับผม
ใช่ค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะในวันนี้ ที่ได้ขึ้นมาเป็น guest ให้กับน้องๆทั้งสองคนนะคะต้องขอขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ครับ
ครับ
ที่ให้โอกาสนี้กับเรานะคะ
ครับผม
แต่ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่ทำไปเมื่อสักครู่นี้เป็นสิ่งที่ถนัดอันดับสองนะคะ
และอันดับหนึ่งคืออะไร
ก็คือการเต้นนะครับผม
ใช่
คุณผู้ชมผมจะบอกเลยว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยการเต้นเขาไม่ธรรมดาจริง
ถ้าพูดอย่างนี้
อ่ะอ่ะที่บอกที่บอกว่า
พูดอย่างนี้
อันดับหนึ่งเต้นเนี่ยอยากดู step มาก
ลองโชว์ไหม
อ่ะสักสัก step หนึ่ง เดี๋ยว
มันไม่เหมือนนักเต้นว่ะเหมือนตลกว่ะ
เออ เหมือนเต้นอยู่ตามห้างสรรพสินค้ามีเนี่ย
เออเอาแบบไม่มี step คู่กันนี้เอาแบบ step คู่กันอ่ะ
step คู่เหรอ
เมื่อกี้เขามีอะไรนะไอ้เพลงแกนกับกั้งกั้งอ่ะกั้ง
เดี๋ยวนะ อันไหนควบกล้ำไม่ควบกล้ำพี่ก็ไม่รู้
แกรนแกรนแกรนกับกั้ง
เออแกรนกับร่างก็อย่างเงี้ยติดเลย มี
มีมี
มี
มีหัวไหล่ตูด
อ่า
อ่า
หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูด หัวไหล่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 เดี๋ยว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 
นี่คือสี่โพดำเพราะพวกเราคือสี่โพดำ
สี่โพด
เดี๋ยวนะไอหัวไหล่เมื่อกี้เนี่ยเออพอเข้าใจถามตรงเอวพี่อยู่ไหน
หาไม่เจอเหมือนกันทุกวันนี้แจ้งความอยู่เอวหาย
ขอโทษนะทุกวันนี้โดมจารุวัฒน์คาดเข็มขัดตรงนี้นะครับผม
ไม่ใช่นี่ข้อข้อข้อ
เอวตอนนี้เอวหายแล้ว
ค่ะ
ฝากดู battle แบบสายร้องแบบว่าพ่นไฟใส่กันเอาให้ไหม้เกรียมเหมือนถ่านนะ
นี่ยังไม่พออีก
ตั้มตั้ม
หมายถึงว่าเพลงเมื่อกี้ที่เราพ่นมันยังไม่พออีกเหรอ
มันไม่พอมันไม่พอมันไม่พอ
เออ
มันต้องแบบให้มันแบบไหม้เกรียมเหมือนแบบนะให้มัน
พอละ
เออ นะอยากดูอยากฟังไหมครับ โอ้โห
โอ้ย
ส่งส่งเบาไป
อาจจะไม่เบาขอเออน้ำผึ้งมะนาวให้คุณผู้ชมครับ
ใช่ คือตอนนี้เริ่มคอแห้งกันแล้วนะฮะเอางี้ดีกว่าเราอาจจะส่งเบาไป
ครับ
พี่แก้มกับโดมาทีเนี่ยต้องส่งให้เขาใหญ่ๆหน่อย
แน่นอน
มันต้องมีเอ็กโค
ได้เลย
เอ็กโคหน่อยครับ
ต่อไปนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับสองโพดำ
กับกับ ดำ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 
สองโพดำไม่ใช่สองโพเขียว
เขียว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 
บอกเลยทั้งสองคนนี้ไม่ได้แย่
แย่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 
ไม่ได้อ้วน
อ้วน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 
เขา
เขาเขา
พอเถอะค่ะ คนอื่นเขาแบบชื่นชมเกสที่ได้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณทำลายฉันทำไมคะ
นี่ไง
คือเดี๋ยวก่อนนะแก
ชื่นชมอยู่
คือพวกเราเนี่ยคือเราเราสนิทกันมาก
อืม
เราจริงใจต่อกัน
ครับ
อะไรที่ไม่ดีเราก็บอกไม่ดี
อืม
อะไรที่เห็นว่าดีสวยงามเราก็บอกว่าสวยงาม
ถูกต้อง
ใช่ไหมตั้ม
ใช่ครับพี่
เอาดีๆเอาส่งดีๆส่งดีๆมา
อาส่งดีๆ
ขอเสียงให้กับนะครับแมวน้ำสองตัวจากสี่โพดำด้วยนะครับผมพี่แก้มและโดมครับ
ไม่ดีนะ ผมว่าไม่ไม่ดี พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
แน่นขนาดนี้สู้
สู้
สู้ จาก วันนี้ ไม่มีอะไร เหลืออยู่ ให้เหลือ พอจะดู ต่างหน้าเธอ ก็คงลืม แต่ดวงตา ที่เมื่อ คอยหวัง ที่จะเจอ แค่อีก สักครั้ง หากได้เจอเพียง สักครั้งก็พอใจ จะได้ถามว่าทำไม ถึงได้ทำรุนแรงเหลือเกิน เกินใจของคนจะทน ต้องร้อนรนตะเกียกตะกายหากบอกความจริงสักคำ ว่าทำไมต้องมาจากไป จะไม่ว่าสักคำ
ความความมืดลง ยืนมองฟ้า ไร้ดาว ความเดียวดายฉันปวดร้าว เหมือนถึงคราวสิ้นใจ สุดกล้ำกลืน ยืนน้ำตาคลอ ใจ มันท้อและอ่อนล้า ได้ แต่มองเธอจะเดินลับสายตา มันเหมือนว่าจะขาดใจ
ฉันทำรุนแรงเหลือเกิน เกินใจของคนจะทน ต้องร้อนรนตะเกียกตะกาย
เดียวดายฉันปวดร้าว เหมือนถึงคราวสิ้นใจ
เกินใจของคนจะทน ก็เพราะคำตะเกียกตะกายอยากจากลาคนทั้งคน ทำไมถึงทำได้ ไม่เห็นใจ
จาก วันนี้ ไม่มีอะไร อยู่
เดียวดาย และปวดร้าว